วันนี้ผมจะมาฆ่าครีปเปอร์ทั้งหมด 10 ตัว เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ผมจะไม่เอาในโหมด Creative แต่ผมจะเอาโหมดชีวิตรอด ฮ่าฮ่ามา ไปกัน ผมจะมาสู้กับเจ้าครีปเปอร์บ้าพวกนี้ มาเลย ขอเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Survival ผมจะไม่เล่นโหมด Creative แล้วนะครับ มันมาไหม โดยผมจะใช้ดาบ Netherite สู้นะ มาเลยเจ้าครีปเปอร์บ้าโง่ มันฉลาดฟิ โดน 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 โดนไป โดนไป เรียบร้อย เออ เข้ามาสิเจ้าครีปเปอร์หน้าบ้า ครีปเปอร์หน้าโง่ ต้องระวังมันอยู่เสมอ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเพิ่มเลือดก่อน สวยละใกล้จะมืดละ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยนะครับ มันทำอะไรเราไม่ได้ เหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวเดียว ตัวเดียว โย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  โอ้ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ